สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับปีใหม่เนาะพี่น้องในช่องน้องปีใหม่สาวลาวใต้เด้อพี่น้อง ออกมาให้เมื่อหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องอยู่หน้า มื้อนี้ออกมาสามเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเขา คือว่าอะไรพี่น้องมันเป็นเขาหน้าว่านหั้นนะ เขาหน้าว่านเฮาว่านแบบ เอื้อยปีใหม่พี่เอื้อยปีใหม่เนาะพี่สะใภ้ภาษาไทยพี่สะใภ้ก็อ้ายปีใหม่ว่านเนาะก็น้องอัน ว่านแต่มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขาหน้าว่านนะพี่น้องมันสิมองออกมองบ่ออก เฮาเฮ็ดหน้าว่านเฮาก็สิยากแน่น้อยหนึ่งก็คือเฮาต้องมาตามมาสามเนาะ มาสามมองได้มันบ่ออกก็ลกไปดำนะลกไปดำลกไปสาม เมื่อวานนี่ก็สามไปละพี่น้อง สามไปก็บ่ทันได้แล้วหรอก คุสามคู่มือคู่มืออิหยังเท้า อีแม่เอาเขาเมื่อมื้อบ้านนี่ลืมเอาออกมา มื้ออื่นก่อนสิถือมีมาให้ บ่มีนะ <laughs> หมอจื้อเนาะ อันนั้นเฒ่าหำหน่อยเนาะพี่น้องหน้าละบ้าวเห็นได้พี่น้องเล่ากะลำ เล่าลำหน้าอยู่ จะกะลำ เราถามว่าบ่มีขนมมาให้หลานบ่เนาะพี่น้องปีใหม่ก็บ่ได้ถือขนมมา สิลกพี่น้องลกหมองไรมันดีที่นี่ล่ะ ลกไปดำ ไหลกะละพี่น้อง ลกมาเสียไปสาม ให้นี่ล่มพี่น้อง อืมล่มอีดีให้ขอกงัวเนาะ สิโรกมาสามให้นี่ดอกให้นี่มันล่มให้นะแก้นแก่น เพราะว่าหน้ามันเป็นหน้าแบบว่าหน้าหวานนะพี่น้อง เขาเจาแบบว่าบ่ได้ไถโหลดดำโหลดมันก็ได้แก่น หญ้าเริ่มเกิดละ ให้นี่นี่งามพี่น้อง งามหักหญ้าเกิดลาย เขาดำเขาต้องทมห้อยมือด้วยพี่น้อง เพราะว่า ถ้าว่าสักต้นเขามันสิโบะใหญ่มันสิผุ สามเอาแต่ให้ได้มันงาม อืมเมืองนี้ก็มีหักอันหน่อย ขึ้นจากนะพี่น้องขึ้นจาก สามหน้า โอ้ สามสิกินหน่อไม้ยาม
บ่อึดเนาะ ตามสิกิน
บ้านเฮากับพ่อได้แต่หน่อไม้นี่แหละพี่น้องหาง่าย
หาง่ายที่สุดหลายกว่าหมู่
เออ ใหญ่มากกับหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงมาจนใหญ่ หาแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยเครื่องกระตาล่ะ หน่อไม้ยามนี้บ่อึดบ่อยาก ซ้ำสิกิน สิเลือกเอาแต่หนอ เลือกเอาแต่หนอใหญ่ๆ ได้แต่อันน้อยๆบ่งาม เสียมซับบุหมวกเด้อพี่น้อง เอามาแต่อ่อนๆ ตัวอ่อนๆ โอ้ยหนอเอาหนอหน่อยพี่น้องเอ้ย ปกติหนอหน่อยสิบ่ได้เอาหรอก โอ้ย เสียมนี่จ้ะ มือหน้าเสียวเสียมมาแต่บ้านมึง พี่น้องเอ้ย เสียมแต่นี้บ่ได้เรื่อง เสียมอยู่บ้านผู้เด้อซับจวดจวดจวดบ่ได้ออกมา เอาใหม่พี่น้องเอ้ย อึบอึบ บ่อึดบ่อยากหน่อไม้ซ้ำสิกิน มาพี่น้องสิหมุนเอาบาดนี่ หมุนเอาก่อนนี่ ปาด หน่อไม้อี ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าก่อนนี้มันสิมีจักหน่อ ปูโธ่ อยู่ไหนผู้พี่น้องสิเห็นอยู่บ่เด้ โอ้ อากุ ซ้ำสิกิน กินจนหนาเป็นหน่อไม้ก็บ่เบิด มึงสิเอาแต่กล่องเงินเข้าไปเด้อพี่น้อง เสียมีแม่บ่สิตา พี่น้องก็สิรำคาญกับเสียมมุนมัดกับเสียมแต่ขอยยังมุนมัดเด้อพี่น้องก็จะสิว่าแต่คนเบิ่ง โอ้ย ขอยอยากห้องดังเด้ เสียมตัวนี้อือ ที่แม่จะแปลงมันเฮ็ดสังตะกี้มันก็ซับดี อือ แทนที่ว่าสิซับหน่อไม้ใหญ่ๆงามๆม่วนๆ อือ โอ้ย อืม อือ อุ้ยมีหนอนรังดินอีกอะ พี่น้องเอ้ยไหนสำไรก็สิเอามันซะ เออ เออเออ อึบอึบอึบ อือ หน่อไม้จากสิได้หน่อใหญ่ๆงามๆขาวๆอวบๆ กับ ว้าย แก่เฮ้ย กระดัน อันนี้กระดัน แต่แต่ปลาย นอล่างดินกับมีแต่นอใหญ่ๆ พี่น้องเดี๋ยวสินับให้เบิ่งว่าก่อนนี้มันได้จักหน่อ คันเสียมซับสำบายก็สิเอาง่ายก็สิอันนี้อยู่ดอก สิไข่อยู่ดอก ลงมาจ้าลงมาจ้า เจ็บ เจ็บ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  น้ำบาด พ่ออะไรพี่น้องมันได้มันได้แหละหน่อไม้ก้อนนี้สิแปลก้อนใหม่ซะหนึ่งหนอ สอง สาม สามแล้ว สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าทั้งหนอหน่อยเนาะพี่น้องเก้าหน่อไปออกมานี่ ยุ่นออกซะ
นี่ นี่
ป้า
ข้างนั้นก็มีได้มันหง
เป็นซีฟพี่น้องเป็นซีฟเป็นเศร้า
เออ มีก่อน
ป้า เถอะ
หาแต่ว่าเสียมเฮาหั่นติ
เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องมันก็
เฮาเฮาเฮาสิขุดได้เบ่เฮาสิขุดได้บ่
เอาแต่เอาตัวได้เอาไรเนาะ
อ่าเสียมเฮาติ
นอ สองนอ แล้วก็สาม สี่ แล้วก็ห้า หก
เก่าข้างนั้นก็ยังมีเลย
สิบเป็นสิบเป็นเศร้า
แม่น เสียมเฮาสิเอาบ่
มึง
เสียมเฮาบ่เป็นใจ
โหเป็นตาเนาะ
<laughs> เสียมเฮาบ่เป็นใจ ข้างนั้นก็ยังมีอยู่นะ อู้งามอีหลีมื้อนั้นข่อยหาให้อดุลหั่นไปหาอยู่สวนเฮามันทันได้เกิด
อยู่สวนนอกบ่
เอออยู่สวนดอก
บ่มันบ่ออกขนาดนั้น
บ่ทันได้ออกค่ะมันออกหั่นมีแต่หน่อใหญ่ๆแถวน่ะ
แล้วก็นออ่อนๆขาวๆเนาะ อยู่พุ่น
ได้
หวานๆ
ได้แต่ตัวตลอดตะแลดเอาไป ต้มให้อดุลค่ะกับให้พวกนั่นแหละนำ ได้น้อยเดียวเฮาบ่ได้มาสวนเฮ้ยบ่ได้มานะ
อืม
ข้อยคิดว่าอยู่สวนหั้นมันสิหน่อใหญ่
อืม
ก็บ่เคยไปจักเทื่อ ตัวนั้นเราเป็นตาสิหวานนี่
เอาลังดินเนาะ
อืม หน่ออันนี้ เราต้องเราต้องไปตอกอันนั้นใส่เสียมเรา ตอกตะปูก่อนบ่ อือสับ
กระดัน สัมพ่อจากซับเนี่ย
เออสับ
เอ็นเวทถือปล
บ่เห็นบ่เห็นถึกบ่ถึกพะโต
ฮะ โอ้ย
บ่ได้แนมเบิ่งนะ
มันว่าไปกวนกวนโอ้ยเอามาอีหยังกระดักกระโดดเนาะมันนี่ฮะ
เออจะไปกวนเบสแท้ๆจะกวนอยู่บ่ บ่จะย่างแถวป่าหน่อไม้แถวนั้นมัน
ใช้ละหมากเสียม
มักเสียมขอเดี๋ยวขอซุบลง
ก็กวนแล้ว
ตัวกระย่างอยู่หั่นแหละ
นั่นแหละ
ซ้ำสิกินเสียเพชรจังได้กินหน่อไม้บัดนี้
เอามาอีหยังกระดักกระโดด
ห่วยสะอ่อนเฮ้ย
อืม
หาในเวิ้งเดียว
เออหน่อไม้
เมื่อนั้นหาให้อดุลไปหาแถวสวนเฮาค่ะฝากอดุลฝากนั่นแหละเมื่อนั้นโอ้ย
ใช้ได้นั่งละมันนี่เด้อ
หน่อไม้บ่ทันได้
เออทิมแล้วหันแหละ
บ่ทันได้ออก
สิเฮ็ดเมนูหยังกินบัดนี้ลายบัดนี้
เอาเสือใส่เว้ย
แกเสือใส่ได้สะอ่อน
อืมว่า
อ่อนเนาะ
ทำไมบ่อึดบ่อยากซะมาเฮิงเถอะว่า
ห่วยถึงเนี้ยเมื่อยเพื่อสิ
มันสาน้ำเสียมเนาะ
อืมเสียมันหลอน
คันสาว่า
มันน่ะมันบ่อันน่ะ
เสียมมันบ่ร้อนค่ะ
เสียมหล่นเอาหล่นเอา
สิตุกบ่ได้สิเฮ็ดจังไดเด้อสิเผาเด้อสิเฮ็ดจังได
ต้มเหลือต้มก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ต้มแน่เผาไว้แน่เนาะ
เผาไว้อย่าสิตัดขอมันเอาไว้
เผาเผาไว้มันจังใดโดนเผาไว้สุก
เผา
เดี๋ยวต้องไปเตรียมท่า
เออเผาไว้สุกไว้หยังนี่ชุ่มจังสิบ่เผานี่ชุ่ม
เอาเผาไว้สุกกิน นี่เอาไว้สุกกิน
เอาหน่อยอย่าสิเผา
ต้มหวานอันบัดนี้มะ
แม่เฮ็ดบ้านต่อโลดละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้อยสิซ้อมหน่อไม้
ต้มจังสีจังสีเฮากะสีต้มต้มซุ่มจังสีเฮากะสีเผา
อืมเผาโลดชุ่มจังสิ
เผาไว้สุก เดี๋ยวเอาไปสุกเดี๋ยวไว้สุก
อีบ่เพิ่นเห็นบ่แม่อันอยากให้เอาเมื่อได้หลายค่ะเอาเมื่อเฮ็ดขาย
แม่นบ่
เออเอาเมื่อเฮ็ดขาย
เออไปสูบขายเนาะแม่นต้มขายสูบขาย
อันนี้ แม่ตองเขาก็ให้เอาเมื่อมันหักบ่เอา
แม่นบ่คือบ่เอา
โอ้ยจะมันยังตัวมันอีหยังเฮ้ย
ตัวนี้ต้มตัวนี้ตัวนี้เผาสีบ่อันนั้นบ่
แบตเบิดจนดับเครื่องแล้วสบายดีป่ะลูกไหมสบายดีป่ะลุงเบิ่ง
จีบันดง
ตาบอดแต่บ่ใส่ตาบอดแต่ว่าเด่นโทรศัพท์เบิดมื้อเบิ่งอาเบิ่ง
แล้วเอาไปหาหมอหน่อยนะ
อะไร ใกล้สิบอดเดี๋ยวเมื่อนี้ไปหาหมอโดด
หวานอีหยังเกาะหวานมะข้าวโพดใส่อิหยังใส่ถั่วดิน
ข้าวโพดใส่ถั่วดำ
หรือถั่วดำสองอย่างบ่
สลอยบ่แม่นข้าวโพดมักสลอยนะฮะอัน
เออสองอย่างครับบ่
สองอย่างนี่แหละ
ไปไปเฮ็ดมะกะโพดพุ่น
คือว่าเอา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่อิหยังเกาะผัดตะเกียบอิหยังนะ
นอได้แม่ต้มนอได้แม่เผา
บ่ได้บ่ได้เอามา
นี่เผาชุ่มนี่นี่เลือกไว้แต่ชุ่มพังขอไว้นี่
คอยสิแช่นะ
ซ้อมหน่อไม้ก็พี่น้องบัดนี้มีดบ่มีดมีแต่
นั่นเด้ผา
สิจืดอยู่วะซ้ำมื้อแรกนี่
บ่จือกับมื้ออื่น
โอ้ย
อู้หน่อไม้อยู่สวนแม่ข่อยต้มให้อาดุลหันสิบหนาม
โอ้
ก็ยังสิบ่จืด คันว่าบ่แม่นพืชในสวนหันโอ้ตาย
เพื่อนได้หลาย
ข่อยสิลาบสิจื้อบัดนี้ เนาะหน่อไม้ในสวนยามนี่
มันเป็นหยัง
มันบ่จืดง่าย
โอ้ยมันสิเป็นอีหยัง
หน่อไม้ในสวนมันออกซะมันยังกระดันอยู่มันต้องฝนตกหลาย
เออมันออกซ่าในหวยข่อยไปหาในหวยมือ อดุลสิเมื่อฮะ ข่อยไปหาข่อยเลยไปต้มฟาด ได้อยู่สิบนะแม่เอ้ย
ๆมันออกน้ำลังมันก็มัน มัน
วันนี้ก็บ่ทันได้หลายซ้ำได้ฮะ
ยากน้ำลัง
มันหักหนอใหญ่
มันยามฝนตกลิ้นผู้ยามน้ำมันไหลลงมาจากภู
เดือนเก้าเดือนสิบพุ่น มันหลายฮะ
ขย้อนขย้อนหน่อไม้อยู่นี่
หน่อไม้มันขาดนะหน่อไม้มันอยู่หินอยู่โคกเนี่ยนะ
ขย้อนอยู่นี่หน่อไม้เบิดอยู่หันยังเบิดน้ำลังเพราะว่ามันเป็นน้ำลัง
เออมันเป็นน้ำลัง
โอเคจะได้เฮ็ดกด
ฝนบ่หลายดีมันก็บ่
บอกตัว
ออกตัวไป
ได้ให้อดุล กะนอบ่ได้งามก็ร่อนกระเด็น ให้ยาคิงด้วยผ้าไว้
สคิงอยู่กับแผลคนเดียวบ่
เดียว อยู่เพื่อนเราคนเดียวแล้วอยู่ผู้เดียว
หมาก็มีผู้ลูกแม่อยู่หัวหน่อยเพิ่นให้ย้ายไปไต่เขาเขาจังบ่ได้เบิ่ง
ต้มหน่อไม้พี่น้อง ซ้อมแล้วก็ต้มต้มมื้อกินแลง
แม่นก็แม่นจังสิมีอิหยัง
ต้มไปกินกับป่นกับแจ่วเนาะ
มันอยู่ข้างหน้าเด้มันอยากใส่อยากกินเนาะข้างหน้า
แต่น้อยจนใหญ่พี่น้องเอ้ยกินแต่หน่อไม้
มันบ่มีน้ำมันก็อยากลงกินเขา
ถ้าบ่ได้กินหน่อไม้ก็อยากกินหน่อไม้ แต่ข้าวยังน้อยนี่เบื่อ พอปัจจุบันนี้อยาก
สิชูมันอันกดหมอได้เขาบ่ลูกได้
โอ้โดนใหญ่ตัวนี้แหละสิบ่ลง
ถ้ามันติดเดี๋ยวมันลูกโดดมาแกค่ะ โดดง่ายๆค่ะ เอาเสียก็สิ
เออ
นี่ก็นี้ไปดวงหนึงมากก็บ่เห็น
พี่น้องเอ้ย
เรื่องไว้
ต้มหน่อไม้จืดแล้วบ่ทันได้จืดง่าย
บ่เชื่อง
แต่ว่าเรื่องแหละพี่น้องน่ากินละแต่ว่าก็สิ
ตอบไปแล้ว
หญ้าของหมองมันติด
ต้มไปอีกก่อน ต้มไปอีกก่อนจักหน่อย
หญ้าสังกะสี
นี่นะพี่นั่นค่ะบุกก็หนูใหญ่กูเรื่องเลย
กระเทีย โอ้ อ่ะมันเสียอยู่เสื่อง
เอาล่ะพี่น้องสิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ
บ่เสียใจ ผู้ใดแนวเขาก็รู้ว่าเออมันมีแนวเชื่อง
ถ้าต้มหน่อไม้
ลบเบิ่งในหันเนาะ
พดเออถ้าต้มหน่อไม้จืดจังสิเมื่อบานค่ำล่ะ
ไม่